ครับวันนี้เรากำลังเดินทางไปที่ระยองนะครับ ก็ อ่ากำลังเดินทางอยู่นะครับ วันนี้จะไปรีสอร์ทอ่า ที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูรีสอร์ทที่ ได้จองไว้นะครับ ชื่อ White at Sea นะครับ ตอนนี้ก็เดินทางอยู่นะครับ อยู่ตอนนี้อยู่บนทางด่วน อ่าเฉลิมพระเกียรตินะครับ ตอนนี้ ทางด่วนลอยฟ้าเนี่ยครับ ก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสัก สามชั่วโมงนะครับ วันนี้วันหยุดด้วยครับ วันหยุดยาวนะครับสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับ หยุดยาวสี่วัน ก็น่าจะมีรถหนาแน่นพอสมควรนะครับ ก็ ผมพี่โดนะครับ ก็ มารีวิวสถานที่พักให้ทุกท่านได้ชมอีกนะครับ ก็วันนี้ไปรีวิวเป็นรีสอร์ทนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่อง โอ เอ ผจญภัยนะครับ ก็เดี๋ยว ถึงแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ก็ตอนนี้เดินทางมาแวะปั๊มนะครับ แล้วก็อ่าพิเศษคือแวะปะอ่าทางที่ออกระยองนะครับ เป็นรู้สึกจะเป็นปั๊มบางจากเนี่ย แล้วก็มี พิเศษคือตกแต่งดีครับนี่ก็เด็กๆครับ มีชิงช้าให้นั่งนะครับ มีชิงช้าให้นั่งเล่นด้วยครับ ก็ แวะเติม น้ำมันกันนิดนึงครับ ก็เดี๋ยวไปต่อนะครับ ตึกขาวๆนั่นแหละ ไม่ใช่
มันไม่ได้สูง เหมือน
ก็ตอนนี้ถึงหาดแม่ลำพึงแล้วนะครับ ถึงทะเล โอเค ถึงที่พักแล้ว อยู่ด้านขวามือ
นี่ไง
เบรกเบรก ขวา เลยครับ เลย ตอนนี้ถึงหาดแม่ลำพึงแล้ว ครับ ตอนนี้มาถึงที่พักรีสอร์ทแล้วนะครับ ก็ อ่า เป็นบ้านนี้นะครับ ร่มพิกุลนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูด้านในนะครับ อันนี้เป็นกระจกชั้นหนึ่งก่อน แล้วก็มีชั้นที่สองนะครับ อ่า เป็นห้องกระจกหมดเลยนะครับ เป็นแอร์ทั้งหลังนะครับ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดรักษาความปลอดภัยให้ด้วยครับ แล้วก็แอร์ตรงกลางเลยครับ อืม อ่า
กระโดดไปเท่านั้นแหละ
ครับ แล้วก็มีตู้เย็นให้หนึ่งใบ อ่าเดี๋ยวเรานอนห้องนี้อ่ารอห้องนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าตรงนี้ห้องมันมีเตียงสองเตียง เตียงใหญ่เตียงหนึ่งเตียงเล็กเตียงหนึ่งนะครับ แล้วก็ห้องน้ำประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวดูอีกห้องนะครับ ทั้งหมดในหลังเดียวกันเนี่ยจะมีสองห้อง มีกาต้มน้ำร้อนให้ครับ ก็ห้องลักษณะคล้ายกับห้องเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่าทีวีเนี่ยจะไม่มีทั้งสองห้องนะครับ จะจะต้องไป ดูที่ห้องรับแขกแทนนะครับ จะมีหนึ่งห้องรับแขกแล้วก็มีห้องน้ำนะครับ
ไม่เสียบไว้นะ เหมือนโรงแรม
อืม
เหมือนโรงแรม
เอามีทีวีให้ด้วยครับ อันนี้ที่เขาบอกว่าอะไรครับ
เขาบอกว่า ห้ามดึงไอ้กุญแจออกครับ
อ๋อ
ไม่งั้นไฟจะ
อืม อ่า ลองเปิดทีวีดิว่าติดเปล่า
ดับครับเปิดไม่
อันดับแรกเลยเรามาที่พักโรงแรมนี่เราต้องสำรวจก่อนนะครับ ทีวี
ที่มึงมาก็ได้ติดป่ะที
เอายังไม่ได้เสียบปลั๊กอ่ะจะติดได้ยังไงเห็นปะ ต้องเสียบปลั๊กก่อน
เออ
อ่า ก็น่าจะติดนะครับ
มันน่า
อืม ก็ดู ก็ ด้านหลังก็ร่มรื่นครับ เป็นสนามหญ้าครับ
เปิดข้าเปิดกระจกไว้ก่อนนะ
อืม
มีต่อ
มีแก้วน้ำให้
นู่นนู่นตัวหนึ่งข้าเปิดกระจก
แล้วก็ อ่า ด้านนอกนี่ก็จะ มีโต๊ะสำหรับทานอาหารด้วยนะครับ ดูนะ มีโต๊ะทานอาหาร อืม แล้วก็เห็นว่ามีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมสระว่ายน้ำกันครับ อยู่ใกล้ๆกับที่พักเลยนะครับ เห็นแวบๆอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องไปดูนะครับ ว่าสระใหญ่ไหม โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะออกไปดูสระว่ายน้ำนะครับ ได้ยิน ได้ยินเสียงเด็กๆเล่นน้ำกันอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูว่าสระ กว้างใหญ่ขนาดไหนครับ ก็เดินจากบ้านพักก็ไม่ไกลนะครับ ก็เลี้ยวมานิดเดียวก็ จะเจอสระว่ายน้ำเลย สระค่อนข้างกว้างนะครับ ก็ตอนนี้นะครับออกมาเดินเล่นหน้าชายหาดครับ เป็นรีสอร์ทติดทะเลแล้วก็มีข้ามถนนไปได้นะครับ ก็เป็นทะเลด้านหน้าเป็นทะเลเลยนะครับ อ่า แล้วก็อ่ามาอยู่ด้านหน้ารีสอร์ทนะครับ แผน เนี่ยครับ นี่เป็นตึกโรงแรมด้านหน้านะครับ แต่ว่าเราเมื่อกี้เราพักแบบบังกะโล ก็เลย ไม่ได้เข้าไปดูนะครับ ว่าห้องพักเป็นยังไง เห็นว่าราคาประมาณคืนละพันกว่าบาทนะครับ ก็ติดทะเลครับ มองเห็นวิวทะเลก็ถ้าพันกว่าบาทก็ไม่แพงแล้วครับ แล้วข้างๆนี้มีร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารชื่อบัวขาวนะครับ อ่า ก็ ดูวิว ดูวิวนะ เดี๋ยวไปดูรายการอาหารหน่อยครับ เพราะว่ามีคูปองลดนะครับ อ่าเก้าร้อยบาทนะครับ มีคูปองลดเก้าร้อยบาทว่า อ่า มีอะไรทานบ้างนะครับ แล้วก็เขาว่าอาหารอร่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะสั่งอาหารทานที่ร้านบัวขาวนะครับ ก็ดูรายการเมนูอาหารนะครับ นิดนึง ก็มีหลายอย่างครับ ประเภทปลาปลาหมึก อ่า ประเภทปู ก็มีหลายอย่างนะ ราคาก็อยู่ประมาณร้อยกว่าบาทสองร้อยครับ ก็ไม่แพงพอทานได้อาหารทะเล นะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ อ่าแบบ อ่าถ้าสั่งมาแล้วนะครับ นี่ก็มี ปลากระพงทอดน้ำปลามันนะ เดี๋ยวดูราคาว่า เช็คบิลจะราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมีอีกครับสั่งมาประมาณ เจ็ดแปด จานครับ แต่เร็วมากอาหารที่นี่สั่งเร็วมากเลย ครับหลังจากที่อ่าได้ทานอาหารเสร็จก็ออกมาเดินเล่นกันครับ บรรยากาศดีครับ เดินเล่นตาม อ่าเนี่ยครับ ทางเดินครับ มีทางเดิน อ่า <coughs> ก็บรรยากาศร่มรื่นครับ เป็นบรรยากาศ อ่า ด้านรีสอร์ทนะฮะ ให้ดูนะครับ ด้านหน้าเป็นทะเลครับ เดินออกไปก็จะเป็นทะเลนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมถ่ายดูบรรยากาศในรีสอร์ทนะครับ อ่า ร่มรื่นมากครับ ร่มรื่นครับ แล้วก็มี สระว่ายน้ำนะครับ สระว่ายน้ำ โอ้นะครับ ก็เดินเล่นร่มรื่นอยู่ครับ บรรยากาศ ก็ทานข้าวเสร็จแล้วก็มานั่ง เอ่อ พักนิดหน่อยแล้วก็มาเดินเล่นนะครับ บรรยากาศดีมากครับ ต้นไม้สวย ร่มรื่นมากครับ ก็เออใช้ได้ครับ ก็ เดี๋ยว พรุ่งนี้ว่าจะข้ามไปเกาะเสม็ดนะครับก็เดี๋ยวต้องดูแผนการอีกทีหนึ่งก็คิดว่าน่าจะข้ามไปเกาะเสม็ด ก็วันนี้ก็มืดแล้วครับ เดี๋ยวอาจจะต้องนอนไวหน่อยเพราะว่าพรุ่งนี้อาจจะต้องตื่นเช้านิดนึง นะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดด้วยคนข้ามเรือน่าจะเยอะนะครับ เดี๋ยวน่าจะมีรีวิวเกาะเสม็ดออกมาให้ดู บ้างนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องเราโอเอผจญภัยนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ถ่ายคลิปดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ก็เดี๋ยวตอนเช้าก็ จะมาดูว่ามีรายการอาหารอะไรบ้างแต่ว่าที่นี่ไม่รวมอาหารเช้าครับคือเบื่อเบื่ออาหารเช้าบุฟเฟ่มากครับตอนนี้ไปพักโรงแรมแต่ละครั้งก็ค่อนข้างเบื่อแล้วครับตอนนี้ก็จะ อ่าเรียกว่าเดี๋ยวจะสั่งเองดีกว่าครับเผื่อได้อะไรที่ถูกใจครับ ชมบรรยากาศไปก่อนครับ เดี๋ยวถ้า อ่า จะไปอ่าด้านนอกเดี๋ยวผมจะถ่ายมาบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ไม่แน่ใจว่าจะไปหรือเปล่าตอนนี้ เพราะว่ารู้สึกว่ากินอาหารที่นี่อร่อยมากอิ่ม อิ่มมากแล้วไม่อยากจะเดินแล้วครับ ก็ตอนนี้มาเดินเล่นบรรยากาศยามเช้านะครับ อ่า เจอหลานออกมาพอดีเลยเจอเนี่ยน้องชายผม เออเป็นไงไปไหนมาครับ
ไปเล่นสายนาย
ไปเล่นสาแล้วเล่นน้ำมาแล้วตัวเปียก
โอ้โหตัวเปียกหมดเลย
ขาเปียกเราทางไปทางตัวกัน
เออแล้วจะกลับยัง
ฮะ
เล่นต่อเปล่า
ไม่เล่นต่อแล้ว
ไปล้างขาก่อนไปล้างขาก่อน
ล้างขาก่อนโอเคเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วนะข้าวเช้ามาแล้ว
ข้าวตรงไหนอะ ข้าวตรงไหนอะ
อะไรนะ
ที่บ้านเหรอ
กินข้าว
ตรงไหนอะ
ที่บ้านที่เดิม
โอเค ไปล้างขาก่อนนะ
อ่า ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้านะครับ เนี่ยมีคนมาปั่นจักรยานนะครับเดี๋ยวผมจะข้ามไปฝั่งกันนู้น เออ ระวังนิดนึงนะครับ อืมเรานึกว่าเราตื่นเช้าแล้วนะครับก็มีคนตื่นเช้ากว่าเราอีกนะครับ ตรงนี้อ่าเขาเรียกว่าหาดแม่ลำพึงครับ มีเต็นท์ผ้าใบเดี๋ยวเข้าไปดูนะ ท่าทางจะออกกันมานานแล้วด้วยนะแต่ละคน เดี๋ยวเข้าไปอีกครับ แล้วก็ มาเจอดาราประจำช่องของเรานะครับ เดินอยู่นะครับเซเว่น เซเว่น ไปไหนมาครับ ไปไหนมาครับ
มาดูทะเลครับ
ไปดูทะเลเหรอครับ
ครับ
ดูตอนเช้าเนี่ยนะตื่นนานยังครับ
เออตื่นตั้งแต่หกโมงแล้วครับ
เหรอ ตื่นแต่หกโมงแล้วเป็นไงบ้างแล้วลงเล่นน้ำยัง
ยังครับ
อ๋อยังไม่ได้ลงใช่ไหม เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนดีกว่าข้าวเช้ามาแล้ว
ครับเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่เกาะเกาะเสม็ดนะครับ
อืม อาจจะไปเที่ยวเกาะเสม็ดต่อใช่ไหม
ครับ
โอเคอ่ะให้ ชมภาพบรรยากาศยามเช้าก่อนนะครับ แสงอาจจะอ่อนๆไปหน่อยเพราะว่า ตอนนี้ก็หน้าหนาวแล้วก็แสงอาทิตย์ไม่มีเลยนะครับ อืม
ใช่ใช่
ก็เดี๋ยวปิดท้ายช่วงท้ายคลิปนี้ก็ถ่ายบรรยากาศนะครับใน รีสอร์ทให้ดูนะครับ นะครับ น่าพักมากครับเพราะว่าได้ลดราคาก็เหลือ สองพันแปดร้อย นะครับแล้วก็ได้ สองห้องเลยสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องรับแขกซึ่งไม่แพงนะครับ มีสระว่ายน้ำให้ด้วยนะครับซึ่งหายากนะครับราคาที่พัก อ่าราคาแบบนี้จะมีสระว่ายน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะ ข้ามเรือไปเกาะเสม็ด ต่อนะครับแต่ว่าเดี๋ยว อ่า ตอนนี้ก็ต้องรอเรือก่อนนะครับ ก็มานั่งถ่ายรูปเล่นๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางไปที่ท่าเรือยังไงก็เดี๋ยวท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมเพื่อนๆช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ